สวัสดีครับ ห้า นาทีรู้เรื่องนะครับ วันนี้เป็นประเด็นรางวัลยอดเยี่ยมจากทาง BBC ครับ นี่คือสื่อชื่อดังสื่อที่มีคุณภาพสื่อที่น่าเชื่อถือได้ที่สุดของอังกฤษเจ้าหนึ่งเลยนะครับ เขามีการเปิดโหวตครับจาก แฟนบอลคนดูคนอ่านทุกอย่างครับว่าคะแนน ความยอดเยี่ยมในศึกพรีเมียร์ลีกปีนี้นะครับมันมีสาขาไหนบ้างและสาขาไหนที่ได้รับคะแนนสูงสุดกันบ้างนะครับผมเริ่มมันที่ ประเด็นของ นักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีก่อนนะครับอันนี้สูสีมาก เบียดเบียดกันมานะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคนที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดนะครับคือจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยซาดิโอมาเน่ครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเควินเดอบรอยน์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ห่างนะฮะดูตัวเลขแล้วไม่ห่างเลยสูสีมากนะครับซาดิโอมาเน่ก็โอ้โหยิงประตูสำคัญสำคัญปีนี้เนี่ย ผลงานเผลอๆได้โดดเด่นกว่าซาร่าซะด้วยซ้ำไปนะครับ ยิงประตูที่ทำให้ทีมแบบกลับมาคว้าชัยได้เลยเยอะมากเยอะมากนะครับเควินเดอบรอยน์ ก็ยังเป็นนักเตะที่แอสซิสต์เยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกณปัจจุบันนี้ แต่สิ่งที่เฮนโดได้รับคะแนนโหวต มากกว่าทั้งสองคนนะ ผมมองว่ามันอาจจะเป็นมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องในสนามนะครับในสนามคือเรารู้ครับว่าเด็กคนนี้เติบโตมาด้วยทัศนคติที่ดีนะครับด้วยหัวจิตหัวใจที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองอยู่ตลอดเวลา ถูกปรามาสถูกดูถูกมาเยอะมากเป็นแค่มิดฟิลด์ไม่มีชั้นเชิงแปะไปแปะมา ใช่ไหมฮะเขาเรียกกันอาปงอาแปะอะไรประมาณนั้นนะครับแต่สิ่งนั้นแหละครับไอ้ความพยายามความมุ่งมั่นความทุ่มเทความที่แน่วแน่กับวิธีการของตัวเอง และสามารถตอบโจทย์ให้กับผู้จัดการทีมได้ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมว่าไอ้ตรงนี้มันมันสำคัญมันอาจจะเป็นบทพิสูจน์ชิ้นเล็กๆชิ้นหนึ่งครับว่า ถ้าคุณ มั่นใจ แล้วก็เชื่อในวิธีการที่ที่ตัวเองทำอยู่นะฮะมันอาจจะใช้เวลานานหน่อยแต่สุดท้ายเนี่ย มันมีโอกาสที่จะประสบสำเร็จนะอย่างที่เฮนโดทำไว้ นอกสนามก็ยังมี เขาเรียกว่าเป็นเป็น แคมเปญในการเป็นผู้นำของกัปตันทีม ในพรีเมียร์ลีกช่วงที่โรคระบาดกำลังเดินเครื่องตรงนี้นะครับเฮนโดก็เป็นคนริเริ่มแคมเปญ Prayer Together ขึ้นมา ช่วยเหลือทางหน่วยงานสาธารณสุขของอังกฤษเขานะครับคือ ได้ทั้ง มองในมุมของการเป็นนักเตะด้วย ต่อสู้จนประสบความสำเร็จได้นะครับได้ทั้ง มองในมุมของการเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่พร้อมช่วยเหลือเกื้อกูล ลุกขึ้นมา ทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมผมว่าตรงนี้แหละครับที่มันทำให้เฮนโดได้ได้รับเสียงโหวต มากกว่า อีกสองคนที่เหลือถึงแม้ว่าผลงานในสนามอีกสองคนที่เหลือนะทั้งมาเน่ทั้งเดอบรอยน์เนี่ยเผลอๆอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำไป แต่โดยรวมแล้วไม่ไม่ ไม่ได้ ตะขิดตะขวงใจนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะคิดคล้ายๆกันว่าว่าปีนี้เฮนเดอร์สัน เติบโตขึ้นจริงๆนะครับ ตำแหน่งต่อไปครับผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมโอ้นี่นอนมาเลยฮะนอนกระดิกเท้าสวยๆมาเลยนะฮะเยอร์เกนคล็อปนะฮะคว้ารางวัลนี้ไปจากการโหวตนะครับ ซีซั่นนี้รู้สึกจะมีหลุดไปให้แฟรงค์แลมพาร์ด สักเดือนหนึ่งไหมในช่วงต้นฤดูกาลนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับที่เหลือเนี่ยรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนนี้คล็อปแบบโอ้โหกวาดแบบ ระเนระนาดเลยนะครับสบายๆเลย ดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะครับ อันนี้ก็นอนมาเหมือนกันเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับไม่มีข้อกังขาใดทั้งสิ้นทีมยอดเยี่ยมนะครับในสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยมีถึงเจ็ดคนครับที่มาจากลิเวอร์พูลนะฮะเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังเลยผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับกองหลังมีเทรนต์นะฮะคู่เซนเตอร์ฮาฟเนี่ย มีโซนชูครับของเลสเตอร์ยืนคู่กับฟานไดแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นแอนดี้โรเบอร์สันตรงกลางสนาม จอร์แดนสันเควินเดบรอยอีกหนึ่งคนคือบรูโน่เฟร์นันเดสครับ ข้างหน้าสามคนครับมีโมซาร่ามีซาโดมาเน่และหน้าเป้าเป็นเซโกอาเกโรกุลโอ้โห full team เลยทีมนี้แข็งแกร่งมาก แต่จะมีแบบเฮ้ยข้อ ฉุกคิดนิดนึงโอ้โหบรูโน่เฟร์นันเดสเพิ่งมาเล่นได้แป๊บเดียวเอง ห้าหก นัดเองนะฮะแต่ก็อย่าลืมนะครับว่ามันเป็นเรื่องของการผลโหวตครับเป็นเรื่องของการลงคะแนนของแฟนบอลคนดูคนอ่านนะครับเพราะฉะนั้น ใครได้คะแนนเยอะกว่าก็ก็ได้ไปเพราะมันไม่ได้มีคณะกรรมการต้องมาวินิจฉัยใดๆทั้งสิ้นนะครับ รางวัลอื่นๆที่น่าสนใจนะครับนักเตะเซอร์ไพรส์ที่สุดแห่งปี ผลโหวตออกมาคืออาดามาตราโอเร่ครับโอ้ปีกล่างบึกบึนของวูฟแฮมตันเล่นทีไรนี่เป็นขวัญใจบอลรองอ่ะผมว่าแบบนี้แล้วกันเจอทีมใหญ่เนี่ยมันเล่นดีเหลือเกินแล้วสะใจเหลือเกินนะครับ การเซ็นสัญญายอดเยี่ยมแห่งปีนะครับผลโหวตคือดีนเฮนเดอร์สันครับผู้รักษาประตูของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะที่ดึงมาจากแมนยูไนเต็ด โอ้โหกำลังไต่เต้าขึ้นมาเลยแล้วเชื่อว่าน่าจะ น่าจะก้าวไปถึงทีมชาติอังกฤษได้ไม่ยากนะครับ